มึงคิดว่าการเป็นคนดีทำให้มึงรวยเหรอมึงคิดใหม่นะ ถ้ามึงคิดว่าการเป็นคนดีทำให้มึงรวยมึงโง่ มึงไม่ได้มีความฉลาดในการใช้ชีวิตบนโลกนี้เลย มึงเกิดมายังไงที่คิดว่าคนดีคือคนรวย คนดีมีเยอะแยะไปที่ไม่รวยแต่เขาไม่มีความสามารถในการพัฒนาให้ตัวเองรวยแต่เขาเป็นคนดี คนชั่วคนเลวมันมีความฉลาดในตัวมัน ไม่เกี่ยวกับว่ามันชั่วหรือมันเลวแต่มันเก่งมันฉลาด มันจึงสามารถพัฒนาตัวเองให้ร่ำรวยเงินทองได้ มึงอย่าคิดว่าคนรวยทุกคนชั่วแล้วคนดีทุกคนจน มึงกำลังเข้าข้างตัวเอง มึงกำลังเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน ว่ามึงเนี่ยดีแต่คนอื่นชั่วหมดมึงดีคนเดียว มึงเลยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าทำดีแทบตาย ไม่เห็นได้ดีเลยมึงจะได้ดีหรือไม่ได้ดีอยู่ที่อะไรอยู่ที่การกระทำของตัวมึงเองไม่ได้เกี่ยวกับความเลวความชั่ว ไม่ได้เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมเกี่ยวกับการกระทำของมึงเองความรู้ความสามารถของมึงเองเป็นตัวนำพาไปซึ่งความประสบความสำเร็จในชีวิตมึง คำถามคือวันนี้มึงมีความสำเร็จในชีวิตมึงหรือเปล่า มึงมีความรู้ความสามารถเพียงพอหรือเปล่ามึงอ้างแต่ว่ามึงเป็นคนดีแต่มึงโง่ มึงจะเอาอะไรมาประสบความสำเร็จในชีวิตมึงได้ แต่บางคนมันทำความเลวความชั่วมาตลอดชีวิตแต่มันฉลาดกว่ามึงมันเลยรวยได้ มันไม่เกี่ยวกับดีกับเลวมันเกี่ยวกับมึงโง่หรือฉลาด มันเกี่ยวกับมึงมีความสามารถหรือไร้ความสามารถ นี่ต่างหากคือตัวสำคัญมึงอย่ามาเอาข้ออ้างว่าคนดีเนี่ยไม่อยากทำดีแล้วเพราะคนเลวเนี่ยขึ้นไปนั่งครองบัลลังก์ ไปนั่งเป็นผู้มีอำนาจโกงกินประเทศชาติบ้านเมืองสารพัดแต่ขึ้นไปบริหารจัดการประเทศได้เจริญเอาเจริญเอา มึงนั่นแหละตัวดี มึงก็เลวก็ชั่วไม่ต่างจากมัน แต่เพราะมึงเลวมึงชั่วแต่มึงไม่มีความสามารถในการทำให้ตัวเองรวยได้มึงก็เลยโทษคนอื่น ว่าคนอื่นเนี่ยเลวชั่วและได้ดี แต่มึงเป็นคนดีเลยได้ดีแบบเขาไม่ได้มึงคิดเอง จากความโง่ของมึงเองนั่นแหละสมควรแล้วที่มึงไม่รวย สมควรแล้วที่มึงตกต่ำตามฐานะหน้าที่ของมึงเพราะมึงมันไร้ความสามารถ กูพูดกูไม่ได้ด่ามึงนะกูกำลังสอนมึงให้มึงมองให้มึงเห็นตามความเป็นจริง คนที่ตั้งคำถามแบบนี้เพราะอะไรเพราะมึงชอบคิดว่าตัวเองเป็นคนดี กูจะไม่ด่ายาวยืดขนาดนี้ถ้ามึงไม่พูดว่ามึงท้อแท้ไม่อยากทำความดีอีกแล้ว หรือคนดีไม่มีใครอยากท้อแท้คนดีทุกวันนี้ท้อแท้หมดแล้วไม่มีใครอยากทำดีอีกแล้วเพราะทำดีแล้วไม่ได้ดีได้ดีของมึงคืออะไรรวยเหรอ ถ้ามึงบอกว่าได้ดีของมึงคือรวยทำไมมึงไม่ไปสร้างเหตุปัจจัยในการทำให้ตัวเองรวย ทำไมมึงไม่ไปทำให้รวยล่ะ มึงคิดว่าการทำดีคือการรักษาศีลห้าการเดินจงกรมนั่งสมาธิทุกวันการใส่บาตรหน้าบ้านทุกวันเรียกว่าคนดีกูจะกระโถนตีกระบาลมึงนะถ้ามึงคิดว่าแค่นั้นเรียกว่าคนดี ใช่หรือเปล่า คิดดีๆนะ มึงเลิกความคิดแบบนี้ซะนะ อย่ามาคิดว่าตัวเองเป็นคนดีทั้งที่มึงก็ชั่วก็เลว แล้วอย่าเที่ยวไปประจานชาวบ้านว่าชาวบ้านเขาชั่วเขาเลว มึงก็ไม่ได้ต่างจากเขา คิดใหม่นะเลิกทำสันดานแบบนี้ซะเลิกคิดแบบนี้ซะ อย่ามั่นใจว่าตัวเองเป็นคนดี อย่ามั่นใจตัวเองว่าตัวเองดีเหนือคนอื่น อย่าคิดว่าการที่มึงเป็นคนดีต้องส่งเสริมให้มึงรวย การที่มึงจะรวยมึงต้องเก่งมึงต้องฉลาดมึงต้องขยันมึงต้องมีความสามารถ นั่นต่างหากคือตัวทำให้มึงรวยไม่ใช่คุณงามความดี แต่คุณงามความดีของมึงจะทำให้มึงเนี่ยรวยแบบมั่นคง รวยแบบไม่ตกต่ำรวยแบบซื่อสัตย์สุจริตรวยแบบไม่มีใครล้มมึงได้รวยแบบไม่มีใครแตะต้องมึงได้ รวยไปตลอดนิรันดรตามเหตุตามปัจจัยตามอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่ต่างหากคุณงามความดีของการนำไปสู่ความรวย แต่ถ้ามึงรวยด้วยความชั่วความเลววันหนึ่งความชั่วความเลวจะกระชากความรวยของมึงลงมาวันหนึ่งมึงจะเสื่อมทรัพย์วันหนึ่งมึงจะเสียทรัพย์วันหนึ่งมึงจะล่มจมจากการกระทำของตัวมึงเองตามเหตุตามปัจจัย ใช่หรือเปล่า ใช่สิวันหนึ่งมึงจะติดคุกติดตารางวันหนึ่งมึงจะโดนยึดทรัพย์มึงไม่เห็นดิไอคอนเหรอ นั่นคือตัวอย่าง เป็นความรวยแบบรวยแบบเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นรวยแบบหลอกลวงคนอื่น กูไม่ได้พูดว่าเขาผิดหรือถูกกูยกตัวอย่าง รวยแบบทำให้คนอื่นตกทุกข์ได้ยากลำบากเข็ญใจรวยด้วยการฉ้อโกงฉ้อทรัพย์มีเจตนาในการล่อลวงคนให้ลงทุน มึงอยากรวยแบบนี้เหรอแล้วมึงก็ด่าว่าเขาเลวเขาชั่ว กูถามว่าวันหนึ่งเขาต้องได้รับผลของการกระทำเขาไหมเขาต้องได้รับมึงเห็นหรือยังว่าเขาได้รับผลของการกระทำไหมเขาก็ต้องได้รับนั่นเรียกว่ารวยไม่ถาวรรวยไม่มั่นคง รวยไปจากความเลวความชั่วของตัวเองสุดท้ายก็ต้องไม่มีวัน รวยสุดท้ายมันนำไปสู่อะไรนำไปสู่ความล่มจมย่อยยับอับปางในชีวิตของตัวเองลงไปอยู่ดี มึงว่ารวยแบบนั้นมั่นคงเหรอ มึงว่ารวยแบบนั้นประสบความสำเร็จจริงเหรอ มึงเห็นวันนี้ว่าเขาประสบความสำเร็จอันนี้จังนะมึงโลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีความสุขย่อมมีความทุกข์มึงเห็นไหมตัวอย่างดีไอคอน สิ่งที่กูพูดไม่มีอะไรผิดเลยแม้แต่ประการเดียว นั่นแหละเรียกว่าผลจากการกระทำรวยไปด้วยความเลวความชั่วมันไม่มั่นคงไม่มั่นคงวันหนึ่งความเลวความชั่วนั้นจะกระชากมึงลงมาจากความรวย แต่ถ้ามึงรวยด้วยคุณงามความดี มึงรวยด้วยสร้างเหตุปัจจัยในคุณงามความดีคุณธรรมจริยธรรมด้วย ความรวยนั้นจะรักษาความมั่นคงของทรัพย์มึงไว้ได้วัฒนาสถาพร ตลอดไปตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของมึง มึงแยกให้ออกนะแยกดีๆผลของกรรมหรือการกระทำมันไม่ได้ส่งผลตามความสะใจของมึง มันส่งผลตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตัวบุคคลไม่ใช่เอาตามความสะใจของมึง ถ้ามึงจะเอาทุกอย่างตามความสะใจของมึงมึงไปเกิดเป็นพระเจ้า แล้วมึงไปสร้างไปดลบันดาลทุกอย่างให้เป็นเรื่องของมึงเองมึงเป็นผู้กำหนดมึงเป็นผู้บันดาลว่าใครจะได้รับผลของกรรมยังไงมึงไปเกิดเป็นพระเจ้า เกิดเป็นให้ได้นะ ไปรอลุ้นเอาว่ามึงจะได้เป็นพระเจ้าเมื่อไหร่แล้วมีจริงไหมคำว่าพระเจ้ามึงไปเกิดเป็นพระเจ้าให้ได้แล้วมึงค่อยมาบัญญัติเรื่องของมึงเองบัญญัติโทษบัญญัติไทยบัญญัติเหตุแห่งกรรมของมึงด้วยตัวมึงเอง ไปเกิดเป็นพระเจ้า มึงจะได้ตามความพอใจของมึงทุกอย่างถ้ามึงทำได้นะถ้าพระเจ้ามีจริงนะ ผมประสบอุบัติเหตุจนพิการขาขาด แต่ตอนนี้ใส่ขาเทียมแล้วกลับมาเดินได้แล้วสามารถบวชได้หรือเปล่าครับถ้าพระพุทธเจ้าบัญญัติพระพุทธเจ้าไม่ให้คนพิการบวช เพราะว่าอาจจะไปเป็นภาระเดือดร้อน แก่หมู่คณะสงฆ์ไม่ให้บวชแต่ถ้าอุปัชฌาย์ให้บวชปรับอาบัติปาจิตตีอุปัชฌาย์แต่ถ้าบวชเข้าไปแล้วก็เป็นพระได้ตามปกติไม่จำเป็นต้องไล่สึกก็อยู่ในฐานะพระได้เพราะฉะนั้นเราวินิจฉัยเอาเอง จริงไหมครับคนโบราณบอก ถ้าได้ลูกชายต้องอุ้มลูกกระโดดลงบันได ตายทั้งพ่อทั้งลูก อุ้มลูกกระโดดบันได กระโดดกี่ขั้นน่ะแล้วถ้ามึงกระโดดบันไดแล้วมึงอุ้มลูกอยู่เพราะได้ลูกชายแล้วมึงแพลด ขามึงลื่นบันได ตกลงมาคอหักตายทั้งพ่อทั้งลูกมึงว่าไงอ่ะ มึงรับผิดชอบใครรับผิดชอบมึงได้ มึงเป็นเหตุความประมาทความปัญญาอ่อนความเชื่อของปัญญาอ่อนของมึงตามโบราณบอกมาเนี่ย มึงพากันตายทั้งคู่เลยนะ ถ้ามึงไม่ตายนะมึงพิการมึงทำให้ลูกมึงเดือดร้อนเดี๋ยวมึงเจอกระโถนกูตีกระบาล ไม่มีอะไรในร่างกายมึงหักเดี๋ยวกูจะเอากระโถนตีขามึงให้หัก มึงจะได้ไม่ต้องเบียดเบียนเดือดร้อนลูกมึงเดี๋ยวกูตีขามึงก่อนเลยอันดับแรกเอาให้หักก่อนเลย มึงมันปัญญาอ่อนนะ กูถามจริงๆมึงจะไปสร้างเหตุปัจจัยของความประมาททำไม มึงเอาความเชื่อปัญญาอ่อนไร้สาระมาสร้างเหตุของความประมาททำไมกูถามแค่นี้ มึงรู้ไว้นะจำไว้นะอะไรบ้างเป็นเหตุของความประมาทประเพณีหรือความเชื่อในโลกมึงฟังกูนะ แล้วกูแอนตี้กับของพวกนี้มากกูอยากจะให้ยุติหรือเลิกทำด้วยซ้ำมึงฟังกูนะมีอะไรบ้างกูยกตัวอย่างนะ แห่นาคเข้าโบสถ์มึงแห่นาครอบโบสถ์3 รอบแล้วมึงจะเอาโบสถ์เอานาคเข้าโบสถ์เพื่อไปบวชมึงทำอะไรมึงต้องช่วยกันดันนาคขึ้นอะไร แตะขอบประตู มึงว่าถ้าเกิดเหตุเพศภัยโดยความประมาทของคนเกาะกันไม่ดีล่วงลงมาตกหัวแตกมึงว่าได้บวชไหม ไม่ได้บวชเนี่ยเรียกว่าความเชื่อที่นำไปสู่ความประมาทเป็นเหตุให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจต่อคนที่กำลังจะบวช นี่ตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะ ตัวอย่างเรื่องที่สองเรื่องเดียวที่มึงพูดมาเมื่อกี้นี้เลย ได้ลูกผู้ชายต้องพาลูกอุ้มลูกกระโดดบันไดถ้ามึงลูดหัวแตกลูกมึงหัวแตกจะเกิดอะไรขึ้นเด็กกระหม่อมมันบาง นั่นเรียกว่าการสร้างความประมาทความเชื่อที่นำไปสู่ความประมาทนำไปสู่ความตาย